สวัสดีครับ ผมสร้างมาดครับมื้อนี้มื้อนี้บ่พาเฮ็ดกีตาร์เฮ็ดพิณแต่ว่าสิพาไปเบิ่ง
ลง YouTube
การเผาข้าวหลามครับ
ลง YouTube ด้วยวะเนี่ย
เผาข้าวหลามสูตร
บ้านทุ่ง
บ้าน
ทุ่งนางครวนครับ
ทุ่งนางครวน
ว้าว
เขื่อนเขาแหลมครับ
ตำบลชะแล ตำบลชะแล
ตำบลชะแลอำเภอ
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้ปีใหม่อยู่อยู่อยู่บ้านบ่ได้ต้องหนีเข้าป่าครับ มาทำบุญแล้วก็มาไปผมสิพาไปเบิ่งการเผาข้าวหลามของบ้านทุ่งนางควน บ้านผมไม่เห็นสิได้บ้านผมดังไฟเลยโยนใส่เลย แต่ว่าอยู่นี่นี่ มาครับมาสิพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลบก่อนนะ
นี่ครับ เป็นทั้งลุงพีป้านะอาเพิ่นซอยเฮ็ดให้ ไอ้ที่เห็นนี่บ่แม่นบั้งไฟเด้ บั้งข้าวหลามครับเนี่ย บั้งข้าวหลามครับ เผาเทียเดียวหกสิบบั้ง
บางคนเผาได้ผลใส่ใส่
หกสิบบั้งครับ
พูดอย่างอื่นได้อย่าพูดลุงพลนะ
โอ้
โดยโดยลุงพลครับบ่แม่นลุงพลป้าแตนนะ ลุงพลที่เพิ่นอยู่นี่ มาด้านนี้พี่มาดูด้านนี้
เอาโมกเซลกันด้วย
นี่ครับ เป็นบั้งข้าวหลาม
บอกลุงพลอาผมเอง
ถ้ากันไอ้ขูดบักพร้าว ขูดบักพร้าวเฮ็ดเฮ็ดไอ้น้ำปรุงย่างดีเลยครับ เขาก็เป็นข้าวไม้ ให้ลุงกับพี่เพิ่นนะกะพากันซอยเผาครับ ผมผมก็บ่เคยเห็นสิในบ้านผม สารคามนี่ก่อไฟแล้วยกใส่เลยเหรอครับย่านนั่นก็พริกเอาครับ แต่ว่าอยู่นี่มันเห็นสิเออ คือสิหอมอยู่ดอก เดี๋ยว ผู้ใดเนี่ยเบิ่งแล้วเอาไปเห็นน้ำก็ได้ครับแบบนี้แต่ว่าบ้านผมบ่เห็นสิผมบ่เคยเห็น ผมก็เลยมาถ่ายเบิ่งแต่ว่าบ้านผู้ใดเห็นสิแหละ บ่ต้องมาผมเด้อ นี่ ข้าวหลามบ้านทุ่งนางควรครับ ธรรมดานี่บอกบ้านเฮาบอกแล้วสิบบาทยี่สิบบาท แต่อยู่นี่บ่ต้องซื้อครับ ผู้ใดกินมามาเผากินเองเลยจุพี่ มื้อนี้ก็ขอเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงครับกันมาเที่ยวกันนี่แหละปีใหม่กับ ซีเรียสเนาะเฮ็ดแต่งานแล้วเครียดเด้เพราะแต่สิมาเที่ยวปีใหม่ก็โอ้ยโควิดมาเป็นไดหนีเข้าป่าตัว เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งบรรยากาศครับ
หยุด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 มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตบหัวมันเนี่ย มันไม่มาที่ตรงตรงนี้
กดดิ
นะตรงก่อนนะ ไปเลยอาจารย์
ก็พากันมากางเต็นท์ครับมากางเต็นท์ ก็ ให้ลุงให้อ้ายให้พี่เพิ่นซอยเผาข้าวหลามครับเพิ่นก็เผาข้าวหลามต้อนรับเฮาก็ ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกมาเฮ็ดสู่เพิ่นกินครับ วันนี้ก็มากับครอบครัวมากับพีพีกับทีมงานนั่นแหละครับผู้ใดอยากมาน้ำกันก็เอื้อนมาหมดบ่ได้บ่ได้ยาก ก็มีพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับพากันมาก็เอาเต็นท์มาผู้ละหลังแต่อากาศเนี่ยโอ้เย็นครับสิบ
จัง
สิบ สามสิบสี่องศาเองมั้งครับย่างออกจากไฟนี่โอ้ยซักพุ่นแล้วเนี่ย
ความหนาวไม่ปราณีใคร
แต่ว่าเดี๋ยวบัตรบัตรสุกแล้วเดี๋ยวผมสีท้ายเบิ้งอีกรอบครับ
เห็นนาคอย
ก็ผู้ใดเบิ้งแล้วก็ฝากกด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นำด้วยครับ คือแบบบ่เห็นแนวเดียวครับใครเครียดเห็นมันสู่แนวละ
อ้าวนี่ไงนี่มันก็ติดอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ย อันนั้นไหมที่เอามือหวังเมื่อกี้ก่อน ว่าเอามือจิ้มมัน เห็นแน่นี่เห็นแน่
เผารวดเดียวครับหกสิบบังมื้อนี้ เหลืออีกอยู่ในกระสอบอีก เดี๋ยวบาดสุกเดี๋ยวผมสิมากินในเบิ้งครับ
อายุทำข้าวจี่คลุกไข่
หลังจากที่เมื่อคืนเขาเผาข้าวหลามเรียบร้อยครับ เดี๋ยวบัดเช้านี้สิพาไปเบิ้งลุงพลพาข้าวหลามครับบัดนี้ โอ้ยบรรยากาศไม่ต้องบอกถึงครับ
อย่าอย่าลืมเอาหน้าลุงพลไปด้วยนะ
นี่แหละ
เอาวิธีแหก
นี่แหละครับลุงพลแหกข้าวหลามให้เบิ้ง
นี่นี่นี่เขาว่าดีวิธีแหกเนี่ยมัน
นี่สิพาซิม
เนี่ยวิธี
นี่วิธีแหกตีตีตีดากให้มันแตกครับเลยแหกขึ้นมา
ที่ดากแตกแล้วก็แหกออกมาอย่างนี้
โอ้แต่ว่างามครับ
อืม
ข้าวหลามฟังนี่นี่โอ้เจียเจียหนาครับ
ซีม
ยางงามเลยล่ะบัดนี้
มาซีมมันนี่ซีม
มาทิน
หนาคนมาต้องทายก็ได้ กูท่านได้ล้างหนาครับพี่น้องเอาเอาหนามันเอาไปกินหนามัน
เมื่อวานไปเจอ
เอาเลย
โอ้นี่ครับ
อยากได้
เบิ่งแน่ล่ะมันตีบุดาบุดาบุดา
พูดล่ะงามงามครับ
ติดเจียดีค่ะ